สบายดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน
สบายดีจ้าปะลุง
แต่ละมีนเฮาก็สิมาเฮ็ดเห็ดบดเขามาขายให้ใหม่ๆเห็ดบดธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเห็ดบดป่าเลยล่ะนี่ เราเอามาขายให้บางใดนี่ห่อหนึ่ง อัน20 บาท เฮาซื้อ40 บาทนี่ดอกน้อยๆน้อยๆน้อยๆอันนี้เอามีดมาตัดกันกันดอกกระเจียวในกระทง อัน10 บาทดอกกระเจียวกันเนาะ
โดย
ถุง10 บาทแล้วเฮาสิแกงเห็ดบดใส่กันกับดอกกระเจียวนี่ดอกกระเจียวนี่เฮาสิอันน่ะเนาะ
ลวก
ลวกใส่ผักติ้วเด้อไปเก็บผักติ้วเด้อทองเด้อ
โดย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องแม่น้อยสิออกมาเว้าเรื่องข่าวดีของน้องทอง ลุกมายามมื้อเช้าเนาะแม่น้อยก็ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์พี่น้อง ไปอ่านเบิ่งคอม เอาตัวเนี้ย มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซื้อรถให้น้องทองแล้วเพิ่นเว้าว่าอัน ว่าหยังก็อยู่ อันผู้ภาษาอังกฤษเพิ่นว่าจังไดก็เบิ่งเด้ออยู่ในคอมเมนต์แม่นะเดี๋ยวแม่สิอ่านให้ฟังนะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเฮาก็ยัง อันเพิ่นคอมเมนต์มาว่าสิซื้อให้ในเร็วๆนี้เด้อน้องทองเดี๋ยวข่อยสิซื้อให้เองว่าอยู่ในความหมายเฮาแปลนะพี่น้องแค่แปลผิดแปลถูกเนาะ มันหยังเบิ่งแม่สิอ่าน นี่จ้าพี่น้องคอมเมนต์เพิ่นนี่อันนะเพิ่นซื้อมันหยังก็ มันหยัง มิสเตอร์ไอแมน มิสเตอร์ไอแมนนี่แหละขออนุญาตเด้อคันผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเฮาอ่านอยู่ในคอมเมนต์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้หัน ชื่อช่องเพิ่นนั่น มิสเตอร์ไอซ์แมนเพิ่นว่าซี่เนาะ อันเพิ่นคอมเมนต์มาวัง1 ชั่วโมงที่แล้ว You will get a tourist soon ทอง from me เพิ่นว่าซี่นะพี่น้อง อันเพิ่นหมายความว่า
คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้จากฉัน
นั่นเจ้าจะ มันหยังก็
คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้จากฉัน
ไม่เลยคุณจะได้รับเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้จากฉันเพิ่นว่าซี่ เพิ่นสิส่งมาทางใดก็อย่าเนาะ ขอแต่น้องทองเราได้แม่น้อยก็ดีใจแล้ว แม่นบ่ทองยิ้มเด้อ
โดย
<laughs> แล้วก็อีกข่าวดีอีกอย่างหนึ่งของน้องทองกัน อันนี้ข่าวดีอันที่ยิ่งใหญ่ของเราเลยล่ะอันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย อันหยังเพราะว่ามันเกี่ยวกับมันชีวิตของเราเลยล่ะมันเกี่ยวกับอันเรื่อง เราเป็นสาวเราใหญ่มาเลยว่าเราสิเป็นแนวใดแนวใดมันก็ขึ้นอยู่กับแม่น้อยอยู่แล้ว อันนะคือเขาเว้าให้ข่อยเนาะว่าเนี่ยเขาเว้าให้ข่อยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะว่าเอาน้องทองมา เป็นอันขอทานแนวนั้นแนวนี้มาหาเงินแนวนั้นแนวนี้หั้นนะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดไปทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็เพื่อตัวเราเอง และเดี๋ยวเขาสิแจ้งมาว่าเฮ็ดสำมะโนครัวใหม่นี่ ข้อยสิแล่นเอาลาวเข้าสำมะโนครัวข้อยเลย นี่คือข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของลาว แม่นบ่ทอง เพราะว่าลาวสิเป็นคนบ่มีสำมะโนตัวเลข อันหยัง ถ้าว่าลาวบ่ได้เข้าร่วมข้อยหั้นนะพี่น้อง นี่คืออันยิ่งใหญ่นะทองอันนี้นะ แม่นบ่
โดย
เพราะว่าลาวใหญ่มาเป็นสาวมาปุ๊บนี่ ลาวก็ต้องอยู่ ลาวก็เป็นลูกข้อยเลย เว้าซี้ซะ เดี๋ยวไอ้นัดลาวไปเรียนวิชาอาชีพก็สิมีไผเนาะทอง
โดย
มีแต่ข้อยกับน้องทองสิขายเครื่องอยู่เฮือนอยู่ซาน หาเงินซอยกัน เลี้ยงชีพเลี้ยงปากของ และชีวิตเฮาเองเนาะทอง คันทองว่าอยากไปทำงานไทยเด้อ แล้วข้อยก็สิเฮ็ดพาสปอร์ตให้ลาวไปพี่น้อง ขั้นตอนแรกเนาะ เฮาต้องเอาลาวเข้าสำมะโนข้อยก่อน อันเดี๋ยวนี้นะเขายังเฮ็ดอยู่อันบ้านนั่น อยู่หนองโกงบ่ เฮ็ดสำมะโนครัว
มีดเลย
พูดมีดลูก อันหยังเดี๋ยวนี้นั่น เพิ่นกำลังเฮ็ดสำมะโนครัวอยู่อันบ้านของนางจอย บ้านของเสี่ยวจอย เดี๋ยวนี้นะ และเพิ่นก็สิลงไปแต่ละบ้าน แต่ละบ้านเฮ็ดสำมะโนครัว อันเฮ็ดอันหยัง อันนั้นทะเบียนบ้านหั้นแหละเนาะ คนไทยเรียกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือข่าวดีอันยิ่งใหญ่ของเราเลยล่ะ แม่นบ่ทอง
โดย
เจ้าก็สิเป็นคนมีสำมะโนตัวเลข เฮียน ม. ก็เฮียนได้ คันลาวได้เข้าสำมะโนแล้ว ข้อยสิให้ลาวมีรถแล้วเฮียนได้ เฮียน ม. ก็บ่ต้องออกโฮง ดีคือกันได้ทอง คันได้นี่ก็เฮียน ม. ได้ ขี่รถไปเองรถเจ้า
โดย
แม่นบ่ นี่แหละคือข่าวดีของลาวนะพี่น้อง เฮียนจบ ป.5 คันลาวว่าอยากเฮียนต่อ เฮาก็ให้ลาวเฮียน ลาวมีรถแล้ว ถ้าว่า อันนี้ก็ยังบ่ทันมีดอกเนาะ หากสมมุติว่าเนาะพี่น้องเนาะ สมมุติว่า อันนั้นเพิ่นซื้อให้ลาวแท้ๆ เนาะ เพิ่นซื้อให้ลาวแท้ๆ นะ ลาวก็สิได้เฮียน ม. ต่อ บัดนี้ ดีใจบ่สิได้เฮียน ม. ต่อ นั่น ลาวก็ยังยิ้มเลย ถ้าว่าบ่มีรถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ลาวก็เข้าสำมะโนอยู่ อัน ลาวต้องเข้าสำมะโนอยู่นำข่อยก่อน เข้าสำมะโนอยู่นำข่อย แล้วข่อยก็สิแล่นเรื่องให้ลาวเข้าเฮียน ม. ได้ พี่น้อง ลาวก็ได้เฮียนหนังสือต่อ บัดพัก บัดยามพักโฮงเฮียน เฮาจั่งหาเงินหาคำ หากินหาอยู่ไปแล้ว ลาวก็ต้องซอยข่อย นี่แหละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คันลาวเฮ็ดผิดข่อยก็ต้องได้ฮ้าย ลาวก็ส่ำลูกข่อยคนหนึ่ง เอาซี้นมันก็ได้ลูก เอาตัวนั้นแหละ เออ เอาตัวนั้นแหละ นี่นะ เอาใส่ถุงรวม เอาไปใส่ช่องฟรีซนะไว้ บ่มีเสีย ทั้งอันก้อนเฮานะลูก แม่นลูก ใส่หลายๆ อันโลดเด้อ ทอดโลดเฮ็ดสิ้นบักใหญ่บักใหญ่ในเวลาทอดมันจังแบบเป็นก้อนเป็นก้อนน่ะเด้ เดี๋ยวเพิ่นเสร็จของกินให้กินแน่ เฮาก็สิแกงเห็ดบดเด้อพี่น้องเว้าขาดวากขาดตอนเลยลืมแล้วบัดนี้หันเว้าฮอดไสแล้วเนาะ เว้าฮอดไสแล้วท้องลืมแล้ว เรื่องอนาคตของน้องทองนี่แหละพี่น้องให้เว้าเอ้ย ถ้าว่าเราได้ รถจักรไฟฟ้าแล้วก็เรียนต่อมก็ต่อได้เรามีรถเที่ยวเด้ เนาะทอง
โดย
อีก2 ปีก็ เอ้ยนัดก็พอดีเฮียนจบม.7เหลือแต่ทองเฮียนต่อบัดเนี่ยนะพี่น้องเราก็ส่ำลูกข่อยผู้หนึ่งแล้วคันว่าเฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกยังบ่อยู่ในโอวาทข่อยข่อยก็ฮ้ายได้ ข่อยมีสิทธิ์ฮ้ายเพราะว่าเราอยู่เราก็ส่ำลูกข่อยผู้หนึ่งแล้วพ่อเราบ่ได้เลี้ยงหยังเราเลย เจ็บเป็นเอ็นอุ่นไข้มาหยังก็ต้องแม่นข่อยหมด คือ FC ว่าเออเลี้ยงไว้เพื่ออันนั้นนั่นอันนี้หั่น ผู้บ่ได้เลี้ยงนั้นเว้าเป็นพี่น้องเว้าสิซะ ผู้ใดมันบ่ได้เลี้ยงมันสิ บ่จำเป็นต้องมาเว้าให้ข่อยดอก เว้าเป็นเราอยู่เรือนข่อยเราก็นอนก็กินข้าวร่วมข่อยแล้วก็ทำครอบครัวแล้วอยู่กันคุกคีมีหยังก็ได้กินร่วมกันหมดข่อยกินอะหยังจักเล็กจักน้อยข่อยก็แบ่งบิให้เราโลดแม่นบ่ทอง น้ำส้มน้ำหวานกินเผ็ดกินเค็ม กินเปรี้ยวกินหวานก็ได้กินอยู่นำกันแล้วเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแล้วก็เห็นหน้าข่อยก่อนโลดแล้วก็บอกรายงานเฮาเจ็บคอเด้อเฮาเป็นนั่นเด้อ อันน่ะได้ข่อยก็ซื้อยามาให้เรากินคันเราว่าเจ็บรุนแรงหยังก็พาเราไปโรงหมอหนึ่งมานี่ อันนั้น
พิมพ์ไว้
ทิมเอาไว้เห็นหยังดำๆนั่นแหละนะ อันนี้เด้อถ้าว่าเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นรุนแรงนี่เรานั่นบ่มีสัมมโนตัวเลขนี่มันต้องได้เสียเงินพี่น้องเข้าโรงหมอนี่เสียเงินบอกไว้เลยถ้าว่าเฮามีสัมมโนนี่เฮาก็บ่เสียเงินหลายเพราะว่าเฮาอยู่ในสัมมโนเด้เฮาก็บ่เสียเงินหลายถ้าว่าคนบ่มีสัมมโนตัวเลขถามบ้านอยู่ไสเฮือนอยู่ไสเขาบ่ได้ฮู้เขาไล่เอาค่ายาค่ามือหมอเขาไล่เอาแบบ เต็มๆนะเว้าสิซะพี่น้องเขาไล่เงินเลย นั่นน่ะทองเขาจังว่าเจ้านะรักษาสุขภาพถ้าว่าเป็นแม่หยังมานี่ เจ้าบ่มีสัมมโนนะเขาไล่เอาเงินหลายได เข้า3 มื้อ4 มื้อระดับ5-6 แสนเป็นล้านโลดพี่น้องเว้าสิซะเข้าใจนำกันเนาะจ้า เฮาก็สิเฮ็ดอันนี้ต่อ มันเฒ่าก็อย่าเอาได้ทองเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกกระเจียวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ดอกกระเจียวเฮา ได้เจ้าขี่รถถีบเด้อ ไปหัวนาเอาผักติ้ว มาแกงใส่เห็ดบดแล้วก็สิมาต้มใส่ดอกกระเจียวมาต้มใส่ดอกกระเจียวนำ เด้อทองเด้อ อันไหนแก่ๆอย่าเอาเลยทองเอ้ย แนวนี้แหละพี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็เฮ็ดนำกันเอ้ยนัดเราก็นี่เด้เอือบหมูทอดเฮ็ดคนละหน้าที่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ อ่าน น้องนัดทอดหมูบ่ลูก
แม่น จักหน่อยสิสับกระเทียมมาใส่มัน
เออ สับกระเทียม สับกระเทียมใส่ทอดนะ
กระเทียมเนาะ
แม่น ลาวก็เฮ็ดของกินของอยากให้แม่ เฮ็ดเวียกซ่อยกัน ทางแม่น้อยกับน้องทองก็พากันขัดแจงนี่แหละ เฮ็ดนี่แหละนี่ ซ่อมดอกกระเจียว ซ่อมเห็ดบด พากันเฮ็ดอันนั้นกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดแล้วแล้วให้เก็บให้เมี้ยนโลด เฮาสอนเด็กน้อย บ่แม่นเฮ็ดแล้วแล้วสิมายุงมายายอยู่ แม่น้อยก็บ่ได้เอาเด้ ข้อยบ่แม่นว่า เพราะอันคนเห็นว่าข้อยฮ้าย ข้อยก็ฮ้ายอยู่ในสิ่งที่ว่ามันถูกมันนั้นเด้พี่น้องเนาะ ฮ้ายคน การฮ้ายคนบ่แม่นสิฮ้ายบ่มีเหตุผล
ถิ่มบ่นี่
ฮ้ายคือเขาเว้าให้ข้อยนะ คือพวกที่เขาบ่หวังดีนำข้อยนั้น เว้าให้ข้อยนั้น
แล้วอันนี้ถิ่มบ่
ถิ่มโลดทอง พุดลงถังกับมันดำมาเลย ถิ่ม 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 ถิ่มมานี่เลย นี่เอาตัวนี้เบิ่ง เอาซ่อมเห็ดบดให้ข้อยบัด เออ เด้อ ข้าวเบือเอาไว้เด้อ ข้าวเบือเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิได้มาแกงเห็ดบดกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ลาไปเด้อคลิปนี้พี่น้อง ผิดพลาดประการใดแม่น้อยก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC สุผู้สุคน ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย